ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ แบ็กเติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบกันครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็คลิปนี้นะครับมาทำการสอนอัพค่าพลังนักเตะใหม่ที่มีการแจกฟรีไปล่าสุดนะผมนั่นก็คือ Bruno Fernandes เวอร์ชันของการ์ด Showtime นะครับที่มาในนามของทีมชาติโปรตุเกสนะครับก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าต้องอัพยังไงกันบ้างหรือ วิธีการอัพมียังไงบ้างจะได้ค่าพลังสูงที่สุดเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าวันนี้มีการแจกฟรี Bruno Fernandes บนฉลองครบรอบ 6 ปีผมในส่วนของ mobile นะครับก็ทำการกดรับฟรีกันได้เลยนะครับ เนี่ยคนสำหรับ Bruno Fernandes เวอร์ชันของการ์ด Showtime นะครับที่มีลายเซ็นเป็นรูปนี่เลยทุกคน สวยงามมากนะครับสำหรับ Bruno Fernandes ของการ์ด Showtime นะครับ ก็มีใครรับฟรีกันแล้วบ้าง หรือลองเล่นกันแล้วบ้างรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เนี่ยคนสำหรับ Bruno Fernandes ของการ์ด Showtime ที่มีการแจกฟรีนะครับย้ำนะครับว่ามีการแจกฟรีหมดทุกคนนะครับเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมก็รับฟรีทันทีนะครับสำหรับ Bruno Fernandes เวอร์ชันของการ์ด Showtime ที่มีการแจกฟรีนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Bruno Fernandes ทุกคนก็มาดูในส่วนของวิธีการอัพค่าพลังกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นทุกคนเรามาดูในส่วนของการอัพเลเวลกันก่อนคนหรือว่าทำเลเวลให้ตันกันก่อนนะครับสำหรับ Bruno Fernandes เวอร์ชันแจกฟรีนะครับ นี่ครับทุกคน ก็เรามาทำการอัพค่าพลังให้ตันกันก่อนทุกคนหรือว่าอัพเลเวลให้ตันกันก่อนนะครับ ก็อัพไปเลยทุกคนอัพไปให้สุดนะครับก็สำหรับ Bruno Fernandes คนมีเลเวลอยู่ที่ 28 เลเวลนะครับก็อัพเลเวลให้ตันกันก่อนทุกคนแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ ประมาณนี้ก็สำหรับการอัพเลเวลของนักเตะนะครับ และแค่นั้นยังไม่พอทุกคนเรามาทำการอัพค่าพลังกันบ้างแล้วกันนะคนก็เดี๋ยวขอย้ายเข้ามาก่อนเลยกันนะครับ เนี่ยทุกคน พอกดไปที่ player possession คนหรือว่าการอัพค่าพลังนะครับกดไปที่ player stat ครับทุกคนสำหรับ Bruno Fernandes นะครับกดไปที่อันแรกทุกคนอัพไป 4 นะครับอันที่ 2 ก็คืออัพเพิ่มไปอีก 8 นะครับและต่อมาคืออัพเพิ่มไปอีก 10 ก็ทุกคนสำหรับรูปกลวยนะครับแล้วก็ต่อด้วยลูกศรชี้อัพไป 9 นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็อัพตามผมได้เลยนะครับสำหรับใครที่รับฟรีมาแล้วนะทุกคน และปิดท้ายด้านสุดท้ายก็คืออัพไป 4 ทุกคนจะได้ค่าพลังมาก็คือสูงสุดอยู่ที่ 95 ทุกคนและเมื่อ boost เข้าทีมอยู่ที่ 98 เลยนะครับสำหรับ Bruno Fernandes เวอร์ชันแจกฟรีนะครับ ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับย้ำอีกทีนะครับว่า 4 8 10 9 4นะทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับ และเมื่อถูกต้องตามนี้แล้วก็สามารถกดยืนยันหรือว่า confirm ได้เลยทุกคน นี่เลยนะครับแล้วก็จะเหลือแต้มอัพ play style อีก 1 แต้มเลยด้วยกันนะครับมาทุกคน ก็มาทำการอัพ play style กันก่อนนะครับก็อันนี้นะคนตรงตามที่เราถนัดได้เลยนะครับสำหรับ play style ของผมก็เป็น possession game นะครับอันนี้ก็สามารถอัพตามที่เราถนัดหรือว่าเราใช้ play style ได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของเมื่อ boost เข้าทีมกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ Bruno Fernandes นะทุกคนเล่นได้ 2 ตำแหน่งนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นั่นก็คือเวอร์ชันของกองกลาง CMF และก็กองกลางตัวรุกอย่าง AMF อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับทุกคน อันนี้คือถนัด 2 ตำแหน่งนะครับสำหรับ Bruno Fernandes เวอร์ชันของการแจกฟรีนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัพค่าพลังของ Bruno Fernandes นะครับเรามาดูในส่วนของการลงทีมกันบ้างแล้วกันนะครับ ผมก็ขออนุญาตเปลี่ยนแผนก่อนแล้วกันนะครับ ขอเลือกเป็นแผนของ 3 AMF แล้วกันนะทุกคน นี่เลยนะครับก็เดี๋ยวขอเอา Bruno Fernandes ลงสนามแล้วกันนะครับเนี่ยผมจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 ทุกคนแล้วก็แต้ม play style อยู่ที่ 99 เลยนะครับสำหรับ Bruno Fernandes นะครับ ก็ตันอยู่ที่ 98 ทั้ง 2 ตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลาง CF หรือกองกลาง AMF นะครับก็สามารถอัพตามที่ผมไล่เรียงไปได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 แล้วก็ play style ตัน 99 นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับบรูโน่แจกฟรีทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.